ที่ที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์เคยเขียนไว้ที่หนึ่งผมอ่านบอกว่า
เรียบร้อย
ความสุขเนี่ยมันต้อง สัมพันธ์ระหว่างกระแสความอยาก
เรียบร้อย
กับกระแสความจริงตามธรรมชาติ
เรียบร้อย
หมายความว่าไงครับ
อันนี้คือขั้นสุดท้าย สำหรับมนุษย์ที่แสวงหาความสุขแบบสนองความอยากเช่นในการเสพวัตถุเขาต้องได้ต้องเอาเนี่ยเขาจะไปเจอขั้นสุดท้ายก็คือมนุษย์ทุกคนเนี่ย ทุกสิ่งทั้งทุกสิ่งเนี่ยนะตกอยู่ใต้อำนาจกฎธรรมชาติต้องเป็นไปตามธรรมชาติกฎแห่งความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปตามเหตุปัจจัย
อืม
ตอนนี้แหละที่ว่าการเสพวัตถุที่เขาว่าสุขว่าสุขเขาจะเจอปัญหาคือเกิดทุกข์ขึ้น เพราะเจ้ากระแสความต้องการคือความอยากในใจเนี่ยมันเกิดไปขัดกับกระแสกฎธรรมชาติเขา เอาอย่างนี้กันแล้วกันคือว่า วัตถุสิ่งหนึ่งที่เรา ต้องการเนี่ยนะเรานึกว่าเราได้มาจะมีความสุขเนี่ยเราต้องการ
ครับ
เจ้าสิ่งนั้นก็อยู่ในความปรารถนาของเราว่าเออขอให้มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะอันนี้ก็เกิดเป็นกระแสขึ้นมาเรียกว่ากระแสความอยาก
ครับ
กระแสความอยากของเรา พร้อมกันนั้นวัตถุอันเดียวกันนั่นแหละ มันมีความเป็นไปของมันเองอยู่แล้วตามธรรมชาติใช่ไหมเลย ความเป็นไปอันนั้นคืออะไรความเป็นไปตามกฎธรรมชาติ เรียกง่ายๆว่าความเป็นไปตามเหตุปัจจัย
ครับ
เช่นมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรเนี่ย เมื่อสิ่งนั้นมีความเป็นไปตามกฎธรรมชาติมันก็เป็นอีกกระแสหนึ่ง คือกระแสความเป็นไปตามเหตุปัจจัย
ครับ
บัดนี้สำหรับวัตถุเดียวกันสิ่งเดียวกันนั้นเกิดเป็นสองกระแส คือหนึ่งกระแส ของความอยากในใจของเรานะสิ่งนั้นอยู่ในกระแสนี้ด้วย
ครับ
ในเวลาเดียวกันนั้นสิ่งนั้นสิ่งเดียวกันนั้นก็อยู่ในกระแสของกฎธรรมชาติคือเป็นไปตามเหตุปัจจัยด้วย ตอนนี้แหละ มันจะเกิดอะไรขึ้นในเมื่อเกิดเป็นสองกระแส อ่าสองกระแสก็คือว่าสองกระแสนี้มันไม่ไปทางเดียวกัน ไปทางเดียวกันบ้างไปทางเดียวกันก็ดีแต่ว่ามันมีโอกาสมากที่จะไม่ไปทางเดียวกัน
ครับ
พอไม่ไปทางเดียวกันมันก็เกิดความขัดแย้งกัน
อืม
สองกระแสนี้ปะทะกัน ก็จะต้องถามว่าแล้วกระแสไหนชนะ กระแสความเป็นไปตามเหตุปัจจัยหรือกระแสความอยากของเรา
ครับ
สิ่งนั้นอยู่ในความอยากของเราว่าให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าในความจริงมันเป็นไปตามกระแสไหนกระแสที่ชนะแน่นอนคือกระแส กฎธรรมชาติกระแสความเป็นไปตามเหตุปัจจัย
ครับ
เมื่อสิ่งนั้นเป็นไปตามกระแสเหตุปัจจัยมันก็ฝืนความปรารถนาของเรา
ครับ
กระแสเหตุปัจจัยของธรรมชาติเรียกง่ายๆว่ากระแสธรรม ก็ปะทะเข้ากับกระแสความอยากของคนซึ่งเรียกง่ายๆว่ากระแสของคน เมื่อกระแสของธรรมกับกระแสของคนปะทะกันกระแสธรรมชนะคนก็ถูกบีบคั้น
ก็เลยไม่มีความสุข
ก็ก็เลยเกิดความทุกข์สิทุกข์เลยทันทีแหละนะ
ครับ ครับ
พอเกิดความทุกข์ขึ้นก็นี่ก็คือปัญหาทีนี้เลยพรเราสามารถก้าวแก้ไขได้เรื่องนี้
ครับ ครับ ผม ผมยังไม่ค่อยกระจ่างตรงนี้นะครับเพราะว่าผมยังเข้าไม่ค่อยถึง
เลยพร เลยพร
ท่านอาจารย์จวนจะกรุณา ยกตัวอย่างให้ผมฟังได้ไหมครับ กระแส แห่งเหตุปัจจัยหรือกระแสตามธรรมธรรมชาตินะครับ กับกระแสของคน กระแสความอยากของคนเนี่ย ผมยัง ยังไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้ครับ
ถ้าตามความเข้าใจ เอ่อของดิฉันที่ที่คิดง่ายๆนะคะ ถ้ากระแสความอยากของคนก็คือกระแสตามใจกิเลส โลภโกรธหลง แล้วก็ตัณหาความอยากแล้วก็อุปาทานความยึดมั่นที่ตนมีอยู่ ถ้ากระแสทางธรรมนั่นก็คือกระแสที่เราได้เรียนรู้และอาจจะได้ฝึกอบรมมาบ้าง ในเรื่องของความไม่เที่ยงความเกิดดับความที่จะต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยแต่ไม่สามารถจะบังคับใจของตนให้ทำตามกระแสธรรมได้ก็เลยเกิดความทุกข์ขึ้นไม่ทราบว่าถูกต้องหรือเปล่าเจ้าคะ
เลยพรอันนั้นก็เป็น ขั้นหนึ่งแต่ขั้นที่จริงแท้ก็คือว่า สิ่งทั้งหลายเนี่ยมันเป็นไปตามกฎธรรมชาติอยู่โดยตัวมันเองแน่นอน
เจ้าค่ะ
ก็คือเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันไม่ว่า อะไรที่เราชอบใจสักอย่างหนึ่งนะอะไรก็ได้ สิ่งนั้นน่ะเราก็เช่นว่าเราอยากให้มันอยู่กับเราตลอดไปนะยกตัวอย่าง
แต่มันเป็นอนิจจังมันอาจจะไม่อยู่อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็นั่นแหละนี่แหละที่ว่ามันอยู่ในสองกระแส
อ๋อครับ
กระแสของเราคือกระแสความอยากบอกขอให้สิ่งนี้อยู่กับเราตลอดไป
ครับ
ทีนี้กระแสของธรรมหรือกระแสกฎธรรมชาติเป็นไปตามเหตุปัจจัยก็คือว่า มันไม่เที่ยง มันก็แตกดับมันสลายของนั้นก็เกิดการสิ้นสุดลงไป นะพลัดพรากกัน พอการพลัดพรากเกิดขึ้นหมายความกระแสเหตุปัจจัยกระแสกฎธรรมชาติชนะใช่ไหม
ครับ
เพราะนั่นคือความจริง
อืม
กระแสของเราคือกระแสความอยากก็ถูกฝืนถูกขัด เราก็ทุกข์ทันที
ครับ
อันนี้อันนี้เป็นสภาพทั่วไปเดินพอ
ครับ ถ้าอย่างนั้นก็สอดคล้องกับสุขที่เป็นอิสระที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้พูดตอนต้นใช่ไหมครับ คือ คือถ้าสมมติว่าวัตถุนี้เราไปยึดติดหรือว่าเราจะไปผูกพัน
เริ่มมา เริ่มพอ เริ่มพอ
เราก็ไม่เป็นอิสระ
ไม่เป็นอิสระ
เพราะฉะนั้นสุขที่เป็นแท้จริงก็จะต้องเป็นอิสระ ไม่ผูกติด ไม่ ไม่พึ่งพาสิ่งใดทั้งสิ้นใช่ไหมครับ
เลยพอในขั้นสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็อยู่ที่การปฏิบัติต่อสุขแม้แต่การเสพวัตถุนี้ปฏิบัติถูกต้องมันก็ไม่เกิดพิษต่อเรา
ครับ
หมายความว่าเรามีความสุข ที่เป็นอิสระนี้เป็นฐานรองรับอยู่ มันจะเป็นตัว เอื้อหรือเป็นตัวที่ช่วยให้การหาความสุขแบบอื่นเนี่ยพลอยประณีตดีขึ้นไปด้วย
นี่ประชาชนชาวบ้านอย่างผมฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยก็บอกว่าไปไม่ถึงแน่นะครับ
ไม่เกิดโทษเกิดพิษ เลยพอ
สุขอย่างอิสระอย่างนั้นเนี่ย เพราะว่ากับผมยัง ยังเป็นบัวใต้น้ำอยู่นะครับ ฟังแล้วนั่นเป็นเรื่องของ
เลยพอ
ของพระคุณเจ้าหรือคนที่อยากจะหนีทุกข์จริงๆเนี่ยนะครับ จะว่ายังไงครับ
เห็นจะไม่ใช่ เพราะคนทั่วไปเพียงได้ใช้หลักการนี้นิดเดียวเขาก็เริ่มสุขมากขึ้น และเขาจะเริ่ม ปฏิบัติต่อวัตถุ หรือความสุขในขั้นต้นๆนี้ดีขึ้น แล้วได้รับโทษทุกภัยจากมันน้อยลงหมายความว่าอย่างน้อยเขาจะได้สุขจากมันมากกว่าได้ทุกข์
อืม
หรือว่าสุขกับมันโดยแทบจะไม่มีทุกข์เลย
ครับ
แต่ว่า
ครับ
ถ้าหากว่าเขาไม่เข้าถึงเขาไม่เท่าทันนี่เขาวางใจไม่ถูกใช่ว่าสิ่งนั้นเขาเพราะเขาชอบเขารักเกิดมัน แตกดับสลายไปเนี่ยเขาวางใจไม่ทันใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือกระแสกฎธรรมชาติมันชนะ
ครับ
กระแสความอยากเขาถูกบีบถูกกดเขาก็ทุกข์ทันทีแต่นี้ถ้าเขามีความรู้เท่าทันปั๊บนี่
ถ้าผม ครับ
พอเขารู้เท่าทันปั๊บเอาความรู้ในกฎธรรมชาติมาใช้อ้อนี่ธรรมดาของมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยเขาก็ยังเขาก็ ทำใจให้พ้นจากความทุกข์นั้นไปได้เหมือนกัน
ครับ
หรืออย่างน้อยก็ทุกข์น้อยลง
ครับ
เลยมันมันใช้ได้ทันทีสำหรับทุกคน
ท่านอาจารย์ ครับ
เป็นแต่ว่ายิ่งพัฒนาไปเราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะทุกข์น้อยลงและสุขมากขึ้น
ครับ
เรื่องพอ
ท่านอาจารย์จวนจะมีอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ไหมครับ
<coughs> ดิฉันมีติดใจที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์พูดถึงเรื่องการที่จะ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของปัญญาพัฒนาปัญญาเพื่อให้สู่คุณภาพ และท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่างในเรื่องของพ่อแม่ที่ต้องการความสุข แล้วก็เมื่อมีลูกขึ้นมาก็อยากจะให้ลูกมีความสุข
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ คือความสุขตามความพอใจของพ่อแม่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ใช้คำว่าพอใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็ด้วยการให้แก่ลูกเท่าที่สามารถจะให้ได้ และในส่วนมากที่พ่อแม่ให้ก็คือการให้วัตถุตามที่ต้องการ เพื่อให้เกิดความพอใจแก่ลูก แล้วพ่อแม่ก็มีความสุขตามความพอใจของพ่อแม่ที่ได้เห็นลูกมีความสุขเพราะได้อย่างใจ อยากจะกราบเรียนถามท่านเจ้าคุณอาจารย์ว่าการที่ให้ในลักษณะนั้นคือเปลี่ยนการที่จะเอาแต่ใจของพ่อแม่ไปเป็นการให้ในลักษณะนั้นที่ให้แก่ลูกตามตัวอย่างเช่นนั้น อันนั้นจะเป็น ความหมายว่าเป็นการให้ความสุขที่ถูกต้องและแท้จริงแก่ลูกหรือไม่เจ้าคะ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นอย่างน้อยว่าอันนี้เป็นตัวเอื้อให้เราพัฒนาต่อไป อย่างน้อยให้เห็นว่าเออเราไม่จำเป็นจะต้องมีความสุขจากการได้อย่างเดียวนะ เราสามารถมีความสุขจากการให้แต่มันมีเงื่อนไขการที่ความสุขจากการให้จะเกิดขึ้นมันก็ต้องปรับจิตใจหมายความว่าสภาพจิตต้องเปลี่ยนไป
ครับ
คือมีความต้องการแบบใหม่เกิดขึ้นคือต้องการให้คนอื่นมีความสุข จากจุดนี้เราใช้พัฒนามนุษย์ ทำให้คนเราสามารถ มีความเป็นอยู่ที่เกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันและคนเราสามารถหาความสุขจากอันนี้แต่ไม่ใช่หมายความว่ามันจบเท่านี้
ครับ
เพราะว่ามันก็ยังต้องพึ่งพาเหมือนกัน
เจ้าค่ะ
ต้องอาศัยการที่ว่าอ้อทำให้เขามีความสุขแล้วเราก็มีความสุขด้วยแต่อย่างน้อยมันเป็นความสุขแบบอิงอาศัยกันและเอื้อต่อกันประสานกัน
อืม
ไม่ใช่ความสุขแบบแย่งชิงเหมือนการได้การเอา
ครับ
อันนั้นหมายความว่าคนหนึ่งได้คนหนึ่งเสียคนหนึ่งสุขคนหนึ่งทุกข์แต่ตอนนี้จะสุขก็สุขด้วยกันแหละ
ครับ
มันก็ช่วยในทางสังคมด้วยทำให้คนนี่ ช่วยเหลือให้แก่กัน
เจ้าค่ะ
ถ้าหากว่าเราพัฒนาสภาพจิตนี้ขึ้นได้ ในหมู่คนทั่วไป เพื่อนมนุษย์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มันก็จะลดการเบียดเบียนกันทำให้สังคมร่มเย็นเป็นสุขขึ้น แต่ว่าเราคงไม่หยุดอยู่เท่านั้น เพราะการปฏิบัติของพ่อแม่นี้ ก็ คือถ้าหากว่ายังไม่ประกอบด้วยปัญญาเพียงพอ
ค่ะ
มันก็อาจจะทำให้เกิดโทษได้ ก็กลายเป็นการตามใจลูกอะไรต่างๆไป
เจ้าค่ะ
ครับ
ซึ่งก็อันนี้มันจะเข้าหลักธรรมอีกชุดหนึ่ง ถ้าเรียกว่าหลักพรหมวิหารสำหรับชาวพุทธนี่จะเข้าใจดี
ครับ
หมายความจะต้อง ปฏิบัติให้ถูกต่อสถานการณ์ โดยใช้ปัญญาเป็นตัวคุมในขั้นสุดท้าย เพราะว่าการให้ อาจจะทำให้ เด็กเนี่ยไม่รู้จักพัฒนาตนเองก็ได้ เพราะว่าได้สนองความต้องการของตนง่าย ตัวเองเลยไม่ได้พัฒนาตัวเอง นั้นการเลี้ยงลูกโดยวิธีที่มีแต่เมตตาแม้แต่ด้วยกรุณาตามมา ก็ยังไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นท่านจึงให้ปฏิบัติหลักธรรมแบบเป็นชุดเป็นองค์รวม
ครับ อืม
ถ้าไม่มีดุลยภาพในการปฏิบัติต่อลูกแล้วชีวิตของลูกก็อาจจะเสียได้เหมือนกัน ไม่ทราบอาตมาภาพตอบได้ตรงหรือเปล่าเรื่องพอ
ใช่เจ้าค่ะ คือจุดนี้เจ้าค่ะที่ได้มองเห็นว่าพ่อแม่ในปัจจุบัน
เรื่องพอ เรื่องพอ
มักจะถือความพอใจของตนที่จะได้ความสุขจากลูกด้วยการให้ คือด้วยการตามใจลูก และผลที่สุดก็น่าเสียดายที่พอลูกเติบโตขึ้น ไม่สามารถจะนำความสุขมาสู่ใจของพ่อแม่เลย เพราะลูกกลายเป็นคนที่เอาแต่ใจตัว แล้วก็ได้รับมากจนกระทั่งไม่ยอมหา
ครับ
ก็น่าเสียดายตรงจุดนี้
ครับ ครับ